รถมา
หนูก็ไม่ใช่ยอมเมื่อน
ไม่ได้บีบว่าไม่ได้นั่นได้ไอ้รถอย่าไปยุ่ง
ปิดเอาให้ผมคืนหน่อยครับ มาเดียว
ถ้าเป็นว่าโอเคก็ไปคุยกันเองเรื่องตั้งไอ้รถอย่ายุ่ง
มาที่ต้นพังบันหน่วยแต่เดียวอันต้นกับตำรวจที่ไหน
อย่ายุ่งเรื่องรถน้องเอารถเอาก็
ไม่ใช่ต้นมาคู่ให้หน่วยเป็นเด็กต้นนี้ทำไรก็ได้หน่วยก็ไม่ใช่นั่นก็ต้นเมื่อน
บอกให้ลงจากรถคุยเลยให้ลงจากรถ
ครับผมลงแล้ว
ต้นพังหน่วยแต่เดียว
แต่โมเดลอยู่บนรถไหม
แล้วต้นพักหน่วยมาทำไม
พักตรงไหน
ต้นพักหน่วยไม่ได้ถือกองกันแน่
ไม่พัก ไปดูกล้องไม่กล้องวงจรปิดมีไม่พักตรงไหนแล้วแต่บอกให้ลงจากรถ
ต้นยาตาต้นยาที่นะ
อย่าทำเสียงดังอย่างเดียวไอ้น้อง
พี่ต้นทำนุ้ยอันนี้ต้องหวนอ้ายแม่ผู้คนแต่มัดเลย
แม่ใครทำไร ไม่อายเลยโดนตั้งกันนี่
ต่างหนุ่ยช่องล้านนั่นไม่ใช่ช่องบาท
เอารถกลับ ก็ไปคุยกันเองเอารถกลับ
ก็ไม่ใช่มาไหลนี่ลงจากรถคันนี้ต้นเป็นคนใหญ่หนุ่ยเด็กกัน
เนี่ยรถไอ้ใบเอากลับเลย น้อง
ฉลาดพี่ดาวก็ไม่ต้องไปนะหลวงตาไม่เคลียร์ไม่ต้องกลับเหยียดแม่ไม่ต้องกลับ
โอ้ยเนาะ
บ้าก็บ้าเลยบ้าเลยก็กลัว อย่ามาประสาทนะกูบอกเลยตามใจหลุนได้เนี่ยกูไม่ไหวหน้าเพ่
ไม่รู้แต่ละ
ดอยาวตำรวจมาคู่
เอาเลย
คุยกันเอง
ลงพักไม่ยั้งกัน
เรื่องรถใหญ่
ซ่านก็มี
รถไม่ยึดกันแต่วันนี้ เรื่องตั้งไม่รู้เรื่องไปคุยกันเองแต่เรื่องรถไม่เกี่ยว
อย่านะอย่าทำมันนี้กับนุ้ยนะนุ้ยก็ประชาชนเหมือน
ทำไอ้ไรทำไรน้องช่วยบอกที่ทำไรใช้
นุ้ยก็ประชาชน
ไม่
ลงจากรถ
เหมือนมันไม่ต้องเอาตำรวจมาคู่นุ้ยนุ้ยไม่ใช่กลัว
เดี๋ยวพี่
ตำรวจมาคู่ตรงไหนตำรวจมาเอารถกลับ
เมื่อกี้ตอนแรกว่าอะไรตอนจะผ่านไปโรงพักพาไปทำไม
แต่บอกกันได้ไปคุยกันเรื่องตั้งไปคุยกันแค่โรงพัก
ต้นโผเนี่ยมันเหมือนกับแต่เดียวนะ
ได้ยินป่ะ ฮะ ใช่เปล่า
ยายพอนี่มาพอนี่มาอยู่ตรงนี้
เลี้ยวมาเลี้ยวมาเลี้ยวมา
แล้วตอนนี้ทำเพื่อ
เลี้ยวมาแต่ถ้าวันที่ผมมาคุยด้วยมา
เอาแล้วต้นจะพาไปโรงพักพาทำไร
แล้วบอกไปคุยกันเรื่องตั้ง
หนูไปลักรถต้นเดินหนูไม่ได้ลัก
โอ้โหเด็กนี่
สุดๆเลยหนูถ้าเด็กเปรตหนูเปรตสุดเลย
เอารถกลับเอารถกลับไป
หมดข้องได้ยังไงวะนี่ออกไปมาจิตแผลซะเนี่ย
เอารถกลับ
วันเดอร์ได้
เอา น้อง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 อย่านะ
ขอโทษค่ะถ้าโดนหนุ่ยหมอตันนั่นแหละ
อย่ามาโมโหแบบไร้สาระ
หนุ่ยหมอตันออกค่ะออกเจ้าข้องเหรอตันออกให้หนุ่ยออกข้องค่ะ
เอา ข้องเอาไป
ไม่แกไม่โดนไหม
ข้องเอาไป เอาข้องเอาไป
ออกค่ะเสนียดหนุ่ยมาโดนไหม
ไงเอ้ย โอ้โหสุดยอด ไปเอารถกลับ
วันเดอร์ได้
ไอ้ยาไม่ได้ใส่เป็นเรา
ตันทำไรกับหน่วยกล้องวงจรปิดยังนะพี่บอกเลย
ไป เอาป้อมจอดพิษนี่นอกตัวนี้ก็ยังซึ่งนอกพาไป
ยังค่ะซึ่งตอนจะเปิดไหมคะ
ซึ่งเดียวพาไปได้ซึ่งเดียวคอยไปเปิดกันว่าผีทำอะไร
ตอนจะเปิดไหมคะตอนทำไรแต่เดียว
ผีเปิดตู้เซ็ตนึงลงจะรถน้องรถเพื่อนผีน้องไปคุยกันเรื่องตั้ง
นี่ แม
น้อง่มาเลยนะลูกพัก
วะไม่จะคุยไรเลยมด
ไม่คุย
โอ้โห
มันจะพาไปพาเขาไปอ่ะ
โอ้โหเจ๋ง
ไม่คุยไม่คุย
จะแปลงซาเลยภาษาเลยกูอ่ะ
ใช่น้องใช่
กูจะกลัวเมื่อไรทำได้ไงมาแต่ไหน
ได้ครับ
ใช่น้องใช่ใช่เอายืดได้
อ่ะ
นี่ผมได้หลักฐานนะก็ผมนะ
ได้ไม่บื้อบอกไม่ได้ทำอะไรกัน
ผม ว่ากลัวกับผมเมื่อไหร่เพราะผมไม่ได้ทำอะไรผิดเลย
ไม่มีได้ น้องคุยพี่บอกแล้วคุยเรื่องตั้งก็คุย
ครับ
เรื่องรถนั่นยึดไม่ได้แต่ว่านี่
แต่พี่มาผมเด็กมันตกใจครับมันน่ามาแบบนั้นนะ
แต่ตกใจได้กับพี่บอกแล้วว่าเรื่องรถลงจะรถ
ต้นมาแรกนี่น้อง
พี่
เดินมาล
นี่รถพี่ครับน้องโลกไม่ได้มา
บอกน้องลงจะรถ
ง
แรงมากๆวันนี้
แต่ตู้ไหม
มึงลงพี่วะ
ดอได้
คลิปนี้น้อง
ไปได้มันไปนะให้มันไป
ครับ
โอ้โหสบายใจน้อง น้องคุยกันเองนะเรื่องตั้ง
อย่านะบอกเลย
คุยกันเองเรื่องตั้งนะ
หยุดไหม บอกแล้วยายกูบ้านะยายกูบ้ากูบอกเลย บ้านี่กูตามใจตรงไหนกูเอาอายหมดแหละแต่เดี๋ยวเด้อไป ไม่ใช่บาท2 บาท2 ล้านนั่น
ไปดาวทำเบอร์ไปดาว
ไปมายันเจ็บแม่งงานหน้ามา
ต้นไม่ต้องมานี่ เดี๋ยวเราคุยกันแต่เราเดี๋ยวเราไป